สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ทีมงานสายเสียบก็จะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ มาดูเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าสาลี่ที่ดัดแปลงเป็นพิเศษนะครับ เพื่อ อาใส่กับเจ้า KRT140 คันนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะ <laughs> นะครับว่าจะเป็น หนึ่งเดียวในประเทศหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะมี คล้ายๆแบบนี้บ้างนะครับ แต่เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปดูกันใกล้ๆนะครับ ว่าเจ้าเทรลเลอร์หรือว่าสาลี่ตัวนี้นะครับ มีความพิเศษอย่างไรนะครับ แล้วดัดแปลงเพื่อ KRT อย่างไร นะครับอ่ะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูใกล้ๆครับผม อย่างที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นอยู่นะครับ นี่ก็คือเทรลเลอร์นะครับ หรือว่าสาลี่ของรถ ไถนาเดินตามนั่นเองนะครับ แต่นำมาดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่เลย นะครับ ปกติแล้วนะครับเทรลเลอร์หรือว่าสาลี่ของรถไถนาเดินตามนะครับ เขาจะยาวใช่ไหมครับ ยาวมากๆเลยนะครับ พอยาวมากๆเนี่ยแล้วนำมาต่อกับเจ้า KRT140 เนี่ยนะครับ จะทำให้ช่วงการเลี้ยวเนี่ยกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ควบคุมได้ยากมากๆนั่นเองนะครับ ทางทีมงานสายเสียบนะครับ ก็เลยทำการดัดแปลงนะครับ นี่ เริ่มแรกเลยนะครับทำการตัดออกนะครับ ปกติแล้วนะครับ นี่เขาจะอยู่บริเวณนี้ นะครับ นี่นะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ นะครับ นี่ นะครับ จะอยู่บริเวณนี้ นะครับทำการตัดนะครับ นี่ตัดออกเลยทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วทำการสอด นะครับ สอดคานตัวนี้นะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ลักษณะนี้ ประมาณนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวส่วนด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับ ปกติแล้วนะครับเทรลเลอร์หรือว่าสาลี่ของรถไถนาเดินตามนะครับเขาจะมีที่นั่งบริเวณนี้เนาะนะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ ก็ทำการตัดออก นะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ นะครับ ในส่วนของตัว สาลี่นะครับ หรือว่าตัวเทรลเลอร์เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ดัดแปลงใดๆนะครับ ใช้ของเดิมหมดเลย นะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูที่บริเวณด้านล่างนะครับ ว่าทำการดัดแปลงอย่างไรนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เข้าไปดูที่บริเวณด้านล่างของตัวเทรลเลอร์หรือว่าของตัวสาลี่นะครับ นี่ นี่นะครับ ตัวคานนะครับถูกตัด แล้วก็สอดเข้ามาด้านในนะครับเขาจะมีคานรับอยู่นะครับ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ นี่ สอดเข้ามาจนถึงบริเวณใต้เพลาเลยนะครับเขาจะมีคานเหล็กรับอยู่นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยก็จะมีคานเหล็ก เนี่ยฮะ รับอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อม นะครับ นี่ ทำเหล็กฉากขึ้นมาแล้วก็เชื่อมนะครับ เพื่อล็อกเขาเอาไว้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพา พ่อแม่พี่น้องไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเห็นชัดเลย ขออนุญาตนะครับ เนี่ยฮะ สอดเข้ามาด้านในนะครับ จนถึงคานตัวนี้เลยนะครับ คานบริเวณ เหนือเพลา นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ทำการดามนะครับ หาเหล็กมาดามนะครับ ก็คือเหล็กตัวนี้ เดี๋ยวผมชี้ดูเนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะด้านหน้านะครับ คือดามค้ำเอาไว้นั่นเอง นะครับ แล้วก็ดามตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับนี่ นะครับ เพื่อให้เขาช่วยรับแรงนั่นเองนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมพา พ่อแม่พี่น้องไปดูทางด้านหน้าด้านนู้นนะครับ อ่าประมาณนี้ในส่วนของฝาท้ายก็ของเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเลย นะครับ ใช้ของเดิมนะครับอ่ะมาดูทางฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เนี่ยฮะเหมือนกันนะครับ ใช้ เหล็ก นะครับ มาดามนะครับ เพื่อล็อกคานตัวนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมล็อกด้านหน้านะครับ นี่ประมาณนี้ อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การทำเช่นนี้นะครับ จะมีข้อดีสองอย่างนะครับ ข้อดีอย่างแรกนะครับ อย่างที่ทีมงานสายเสียบได้กล่าวเอาไว้นะครับ ก็คือ จะช่วยลดนะครับ ระยะ นี่ความยาวของ ของของตัวสาลี่ครับ ของตัวเทเลอร์เนี่ยลง คานตัวนี้ลง จะทำให้เวลาใส่กับเจ้า KRT หนึ่งสี่ศูนย์ นั้นเนี่ยจะควบคุมได้ง่ายนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือทำให้ตัวมุมเนี่ยฮะเนี่ย พอพี่พ่อแม่พี่น้องเห็นไหม เนี่ยฮะเนี่ยมุม นะครับ มุมของ ตัวสาลี่เนี่ยจะไม่กดต่ำเกินไปนะครับ ถ้าเราไม่ตัดออกเนี่ย เขาจะยาวใช่ไหมฮะยาวเสร็จแล้วเนี่ยยาวยังไม่พอนะครับ มุมของสาลี่เนี่ยจะกดต่ำลงมากๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เวลารับน้ำหนักเนี่ยน้ำหนักทั้งหมดจะมาอยู่ที่บริเวณนี้ครับ เนี่ย เนี่ยฮะ จะมาอยู่ที่บริเวณนี้ ซึ่งจะทำให้ตรงเนี้ย นะครับ มีปัญหาได้ นะครับ แต่หากเราดัดแปลงลักษณะนี้นะครับ จะทำให้น้ำหนักเนี่ยถ่ายไปยังล้อหลังครึ่งนึง นะครับ แล้วก็อยู่ที่บริเวณตัวคานหน้าอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็การควบคุมเนี่ยจะง่ายมากๆนะครับ โดยเฉพาะเวลาเลี้ยวนะครับ เลี้ยว เลี้ยวเดินหน้าคงไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเลี้ยวในระหว่างถอยหลังนี่จะมีปัญหามาก ถ้าเราไม่ดัดแปลงลักษณะนี้ นะครับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ก็ ใช้มานานนะครับ ใช้มานานมากๆแล้วล่ะครับสำหรับทีมงานสายเสียบนะครับ ก็คือซื้อมานะครับ ถอยเทเลอร์ตัวนี้มาก็ทำเลยนะครับ นี่ ลักษณะนี้ นี่ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูมุมกว้างๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะมาดูมุมหน้ากันบ้าง เห็นไหมฮะเขาจะลงตัวพอดีเลยเนี่ยระยะห่างเขาจะพอดีนะครับ นี่โดยเฉพาะมุมนี้ครับ จะสวยงามมากๆนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเดินอ้อมกันดู นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับหากพ่อแม่พี่น้องนะครับคิดว่า วิธีการนี้เหมาะสมและก็ดีนะครับก็ไม่หวงวิชาแต่อย่างใดนะครับหรือว่าไม่หวงแบบแต่อย่างใดนะครับสามารถที่จะทำตามทีมงานสายเสียบได้เลยนะครับ ผมต้องบอกว่าเมื่อดัดแปลงแล้วนะครับมันใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับตัวสาลี่หรือว่าตัวเทเลอร์เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับการรับน้ำหนักของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับจาก ประมาณตันนิดๆเนี่ยจะได้เกือบประมาณเกือบสองตันเลย นะครับก็ต่อต่อขึ้นไปนะครับประมาณนี้ซึ่งอยู่ในกำลังของ KRT หนึ่งสี่ศูนย์ เนี่ยไปได้พอดีนะครับจะได้วิ่งไม่เสียเที่ยว นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานสายเสียบก็คงต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ก่อนที่จะลากันไปนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับ อ่า หัวหน้าสายเสียบนะครับก็คือพี่โทนสายเสียบตอนนี้ช่องนะครับมี subscribe ครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วเรียบร้อยนะครับ ทีมงานสายเสียบทุกท่านก็ขอแสดงความยินดีกับพี่โทนสายเสียบเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับผมโอเล่หวานฉ่ำและก็ทีมงานสายเสียบทุกท่านรวมไปถึงทีมงานช่องนางรองพอได้เล็มทุกท่านนะครับต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ